สำหรับวิธีการสังเกตความเครียดของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวคุณหมอขออนุญาตแบ่งเป็นสำหรับเด็กเล็กกับเด็กโตแล้วกันนะคะ เพื่อความง่ายต่อการเข้าใจของคุณผู้ปกครองนะคะ ก็คือถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะ บางทีเนี่ยความเครียดของเด็กเนี่ยค่ะ เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเด็กๆเนี่ยค่ะก็เครียดได้เหมือนกัน บางทีเราจะคิดว่าเอ้ยเด็กๆแบบไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ ให้อยู่บ้านก็อยู่ไป เด็กน่าจะชอบเพราะว่าปิดเทอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วค่ะ เด็กๆก็มีความเครียดได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนผู้ใหญ่เลยนะคะ ทีนี้ในเด็กเล็กๆอะค่ะ เวลาเขามีความเครียดนะคะ ถ้าในเด็กที่ยังมีความสามารถในการสื่อสารได้ไม่เก่งมากนักนะคะอ่าอย่างเล็กๆเลยเนี่ย แล้วเขาบอกไม่ได้ว่าสิ่งที่เขารู้สึกอยู่ตอนนี้มันคือความเครียดนะ เขาก็จะไม่ได้เดินมาบอกเราตรงๆเนาะว่าตอนนี้หนูเครียดแล้วนะแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำออกมาค่ะ ส่วนใหญ่มันจะออกมาในรูปแบบพฤติกรรมเนาะ เป็นลักษณะของงองแงมากขึ้น หงุดหงิดมากขึ้น หรือมีพฤติกรรมก้าวร้าวมากขึ้นนะคะ หรือว่าในเด็กเล็กบางทีก็อาจจะมีส่งผลกระทบต่อเรื่องการนอนการกินด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจเนาะ ก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ลูกเป็นอะไร หาสาเหตุไม่เจออย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะผ่านไปถึงว่า กลับไปหงุดหงิดกับลูกอีกว่า เพราะว่าตัวเองใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยแน่นอนค่ะว่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ทุกคนเครียดไปกันหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเองก็เช่นกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ตัวเองก็มีความเครียดอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอมาเจอลูกมีพฤติกรรมที่ อาจจะก้าวร้าวหรือว่าท้าทายมากขึ้นเนี่ย แล้วไม่เข้าใจว่ามันอาจจะเกิดจากความเครียดที่ซ่อนอยู่ในตัวลูกได้เนี่ย ก็อาจจะส่งผลให้มี ปฏิสัมพันธ์ที่แย่ลงกับลูกนะคะได้นะคะ ส่วนของในเด็กโตค่ะ ในเด็กโตเนี่ย ในเด็กโตเขาสามารถที่จะบอกได้แล้วเนาะ เด็กโตบางคนเนี่ยเขาอาจจะมาบอกกับคุณพ่อคุณแม่เองได้เลยนะว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไง เขาอาจจะมาบอกว่าตอนนี้หนูรู้สึกแบบเออมันเบื่อเบื่อเนาะ อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร หนูคิดถึงเพื่อน หรือหนูอยากไปโรงเรียนแล้ว ความสามารถในการสื่อสารของเขาที่เขาสามารถบอกเราได้นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเด็กบางคนโดยเฉพาะในเด็กวัยรุ่นนะคะ เขาก็อาจจะไม่ได้มาบอกเราตรงๆนะคะ เขาอาจจะออกมาเป็นลักษณะพฤติกรรมเช่นเอ่อเก็บตัวมากขึ้นนะคะ หรือว่าอยู่ในห้องส่วนตัวทั้งวัน บางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะมาถามคุณหมอนะคะว่าเอ๊ะแล้วมันแตกต่างกันยังไงล่ะก็ปกติวัยรุ่นเขาก็จะมีมีเวลาส่วนตัวของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่คำว่าการมีเวลาส่วนตัวกับการเก็บตัวหรือว่าแยกตัวเนี่ยมันอาจจะต่างกันนะคะตรงที่ว่าถ้าแยกตัวเนี่ยหรือเก็บตัวไปเลยเนี่ยก็คือเขาทั้งวันเนี่ยเขาอยู่ในห้องใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาอยู่ในห้องส่วนตัวทั้งวันเลยแบบเนี้ยจนกระทบต่อการกินการนอนของเขาคือนอนก็ไม่นอนเนาะกินถึงเวลากินข้าวก็ไม่กินคุณพ่อคุณแม่ออกมาชวนให้มาทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวก็ไม่อยากออกมาอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะมีลักษณะของเอ่อเงียบเกินไปเนาะถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าหงุดหงิดก็มีนะคะในเรื่องที่เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาอาจจะหงุดหงิดมากขึ้นหรือเด็กบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะคะหรือว่านอนมากเกินไปอันนี้ก็เช่นกันนะคะซึ่งสัญญาณต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นตัว บ่งบอกถึงว่าเอ๊ะเขาอาจจะมีความเครียดหรือภาวะเครียดซ่อนอยู่หรือเปล่าค่ะ สำหรับการที่เราจะทำให้ เด็กๆนะคะเขารู้สึกปลอดภัยที่จะมาคุยกับเรานะว่าตอนนี้หนูเครียดแล้วนะแม่อะไรเงี้ยนะคะทำได้ยังไงใช่ไหมคะก็คือถ้าในกลุ่มเด็กเล็กๆนะคะอันดับแรกเราเราต้องกลับมาที่ว่าเด็กๆเนี่ยค่ะเขามีความรู้สึกได้นะคะความรู้สึกทุกอย่างเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเนาะเพียงแต่ว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถที่จะรู้จักอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ได้มากน้อยขนาดไหนอันนี้จริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ขึ้นอยู่กับที่เขาเคยมีประสบการณ์หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เคยบอกเขาด้วยนะคะทีนี้ในเด็กเล็กๆอะค่ะจริงๆคุณหมออยากจะส่งเสริมนะคะให้ให้เราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพูดถึงเรื่องอารมณ์ความรู้สึกกับเขาตั้งแต่เล็กๆเลยอันนี้จะดีมากนะคะเพราะว่าเมื่อเด็กๆเนี่ยค่ะเขารู้จักว่าตอนนี้เขารู้สึกอะไรตอนนี้เขารู้สึกโกรธอ่าอาการโกรธนะมันคือยังไงนะเขาก็จะใจเต้นแรงใช่ไหมคะโหแก้มร้อนหน้าร้อนเลยใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโกรธอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือความรู้สึกกลัวหรือกังวลอาจจะรู้สึกเอ้ยเหมือนหวงหวงในท้องรู้สึกแบบกระสับกระส่ายต้องเดินไปเดินมาอะไรเงี้ยถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะแล้วเราก็สอนเขาไปไม่ว่าจะสอนผ่านการพูดบอกกับเราว่าเออเนี่ยแม่ว่าตอนนี้หนูต้องน่าจะรู้สึกกังวลอะไรบางอย่างอยู่นะหรือว่าตอนนี้แม่ว่าหนูน่าจะยังโกรธอยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือในเด็กเล็กเราอาจจะสอนผ่านนิทานนะคะอ่าเดี๋ยวนี้ก็มีนิทานเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่พูดถึงเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะคะซึ่งการที่เราสอนให้เด็กๆรู้จักอารมณ์ตัวเองเนี่ยค่ะเป็นพื้นฐานที่ดีนะคะเพราะว่าเขาจะสามารถที่จะบอกแล้วก็สื่อสารออกมาเป็นคำพูดกับเราได้ในภายหลังเมื่อเขาเกิดความรู้สึกแบบนั้นอีกนะคะเมื่อพอเขาสื่อสารออกมาเนี่ยปัญหาพฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันจะน้อยลงนะคะอย่างเช่นว่า เขารู้สึกโกรธใช่ไหมคะเขาอาจจะมาบอกแม่ได้ว่าตอนนี้หนูโกรธแล้วนะอ่าเขาแทนที่เขาจะไปทำพฤติกรรมกระทืบเท้าร้องดิ้นอาละวาดหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็จะน้อยลงเพราะว่าเขาสื่อสารบอกคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วนะคะอันนี้คือในในกลุ่มเด็กเล็กนะคะนอกจากนี้นะคะเมื่อเด็กๆเขารู้จักอารมณ์ตัวเองแล้วเนี่ยรู้จักความรู้สึกตัวเองแล้วค่ะ เราก็มันก็จะเป็น พื้นฐานในการที่เราจะไปสอนเขาต่อยอดได้นะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าหนูรู้สึกแบบเนี้ย หนูจะจัดการกับความรู้สึกหนูยังไงดีนะคะคุณหมอจะไม่ใช้คำว่า ทำไมหนูต้องควบคุมหนูต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองสิเพราะจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องควบคุมอารมณ์เราเนาะเพราะว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติเพียงแต่ว่าเราต้องรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองนะคะเราก็จัดการให้ถูกว่าเออรู้สึกโกรธใช่ไหมอ่ะหนูรู้สึกโกรธได้นะคนทุกคนบางทีแม่ก็รู้สึกโกรธเนาะแต่ว่าเวลาหนูโกรธแล้วเนี่ยหนูจะต้องทำยังไงหรือเวลาที่หนูกลัวเนี่ยบางทีแม่ก็รู้สึกกลัวเหมือนกันลูกแต่ว่าถ้าหนูกลัวแล้วหนูจะทำยังไงได้บ้างหนูอาจจะเดินมาบอกแม่ก็ได้นะว่าตอนเนี้ยหนูกลัวหนูรู้สึกไม่ปลอดภัยในเรื่องอะไรนะคะอันเนี้ยเป็นต้นนะคะทีนี้สำหรับเด็กโตนะคะเด็กโตเนี่ยเขาสามารถที่จะสื่อสารบอกเราได้แล้วนะแล้วเขาก็ค่อนข้างที่ จะรู้จักละว่าตอนเนี้ยเขารู้สึกยังไงเพียงแต่ว่าแนวทางในการที่เขาจะ ตอบสนองต่อมันเนี่ยอาจจะแตกต่างกันตามลักษณะของเด็กแต่ละคนนะคะทีนี้ถามว่าเราจะทำยังไงให้กลุ่มเด็กโตหรือว่ากลุ่มเด็กวัยรุ่นเนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะเปิดใจแล้วก็มาพูดกับคุณพ่อคุณแม่หรือคนใกล้ชิดได้นะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกแบบไม่โอเคเลยเขารู้สึกเครียดหรือเขารู้สึกกังวลนะคะคุณหมอว่าต้องย้อนกลับไปที่เรื่องความสัมพันธ์ก่อนค่ะนะคะคุณหมอจะชอบพูดว่าเราควรจะมีความสัมพันธ์ที่ดีก่อนก่อนที่เราจะไปแก้ไขเขานะคะหรือว่าไปช่วยเหลือเขาในเรื่องอะไรก็ตามนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยค่ะถ้าหากว่าลูกๆของเรานะคะรู้สึกว่า เราเองเนี่ย ผู้ซึ่งอยู่ในบ้านเดียวกันกับเขาเนี่ยค่ะแต่เขาไม่รู้สึกที่จะปลอดภัยหรือเขาไม่อุ่นใจมากพอที่จะมาคุยกับเรานะคะเขาก็แน่นอนค่ะโอกาสที่เขาจะเปิดใจคุยกับเราในเรื่องที่เซนซิทีฟในเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนี่ยมันก็จะยากนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้กลับไปที่ความสัมพันธ์ก่อนนะคะทีนี้จริงๆหากเรามองวิกฤตเป็นโอกาสใช่ไหมคะจริงๆในเรื่องของโควิดเองนะคะการที่ ทุกคนต้องถูกกักตัวอยู่ที่บ้านเนาะจริงๆถ้าเรามองในแง่ดีเนี่ยก็ถือว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันนะที่ทุกคนในบ้านเนี่ยจะได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าเราก็จะต้องเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะอย่าอย่าอย่าใช้เวลาอันมีค่านี้กลายเป็นแทนที่จะเป็นเวลาที่ดีเวลาในการสร้าง สัมพันธภาพที่ดีนะคะ หรือว่าเวลาคุณภาพที่เราได้ใช้ร่วมกันนะคะ เราเราพยายามทำให้เป็นในทิศทางนั้นเนาะ อย่าไปใช้ให้มันเป็นแบบว่าพอเราอยู่กันมากขึ้นบางทีคุณพ่อคุณแม่จะบอกว่าเนี่ยพออยู่ด้วยกันกับลูก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราเลยเห็นว่าลูกมีพฤติกรรมไม่ดีอะไรบ้าง ก็เลยกลายเป็นว่าบั่นทอนจิตใจกันไปอีกใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นค่ะสร้างเวลาให้มันเป็นเวลาคุณภาพ เพื่อจะได้สร้างสัมพันธภาพที่ดีก่อนค่ะ แล้วก็เมื่อเด็กๆรู้สึกปลอดภัยเขาก็จะยินดีที่จะมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่เองค่ะ คำว่าเวลาคุณภาพนะคะ หรือ quality time เนี่ยนะคะ จริงๆเนี่ยเป็นรากฐานเลยดีกว่านะคะ ในการที่เราจะ จริงๆจริงๆมันเป็นพื้นฐานของการฝึกวินัยเด็กในเชิงบวกนะคะ ทีเนี้ยถามว่ามันจริงๆในแง่ของการฝึกวินัยเนี่ยอันนั้นก็ส่วนหนึ่งละแต่จริงๆสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นเนี่ยมันคือพื้นฐานมันคือเพื่อการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของของของคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยพอเด็กๆนะคะเขารู้ว่าคนใกล้ตัวเขานะคะเนี่ยแหละคือพื้นที่ปลอดภัยของเขาที่เขาสามารถที่จะบอกอะไรก็ได้คุยอะไรก็ได้ต่อให้เขาไปทำผิดอะไรมาเนี่ยค่ะพอเขามาคุยแล้วเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกอบอุ่นใจแล้วก็เชื่อมั่นอยู่ว่า จะมีคนที่คอยเข้าใจเขาแล้วก็รับฟังเขานะคะไม่ไม่ไม่ใช่คอยแต่ว่าจะตำหนิคอยแต่จะว่าใช่ไหมคะแต่ว่ายินดีที่จะรับฟังเรื่องผิดพลาดที่เขาได้ไปทำมาแต่ว่าเราก็มีมีความสัมพันธ์อันดีเพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยเขาจะรู้สึกเหมือนกับ โอเคที่ที่จะยอมบอกเราที่จะคุยกับเรามากขึ้นแล้วมันก็เลยเป็นช่องทางที่ดีค่ะในการที่เราจะเชื่อมต่อกับเขาก่อนก่อนที่เราจะไปสอนวิธีแก้ปัญหาหรือสอนให้เขาแก้ไขในสิ่งผิดพลาดที่มันเคยเจอมาแล้วเพื่อไม่ให้ผิดพลาดซ้ำในครั้งถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคำว่าเวลาคุณภาพนะคะไม่มีคำว่าสายไปจริงๆเนี่ยถ้าเราเราบอกว่าเวลาที่ดีที่สุดเนาะก็คือเราบ่มเพาะเขามาตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยนะคะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเหมือนเป็นสายใยที่มันผูกพันแล้วก็แน่นหนาอย่างเงี้ยนะคะเวลาพอเขาโตขึ้นมาใช่ไหมคะเกิดเขาอยากจะไปทำอะไรหรือว่ามีพฤติกรรมอะไรเนี่ยเขาก็จะมีสายใยอันนี้แหละค่ะที่คอยทำให้เขานึกถึงคนในบ้านที่เป็นคนที่เขาอุ่นใจเป็นคนที่เขาไว้วางใจแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยของเขาใช่ไหมคะมันก็จะเป็นเกราะป้องกันเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรเพราะเขากลัวที่ว่าจะกระทบกับความสัมพันธ์อันนี้ค่ะที่เราสร้างกันมาคราวนี้พอในเด็กโตถามว่าเอ๊ะถ้ามันผ่านช่วงนั้นมาแล้วทำยังไงได้บ้างจริงๆเราเริ่มได้ทุกเมื่อค่ะเมื่อไหร่ที่คุณพ่อคุณแม่พร้อมนะคะและคิดว่าโอเคละเดี๋ยวเราอยากจะใช้เวลาคุณภาพร่วมกันกับลูกก็เริ่มได้ง่ายมากเลยค่ะแค่เรามีเวลาวันละเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็พอละบางบางบ้านบอกว่าโอ้ยุ่งมากเลยเนาะแบบ ทำงานออนไลน์ประชุมออนไลน์เงี้ยไม่ค่อยมีเวลาจริงๆขอแค่ช่วงเวลาพักเบรกระหว่างประชุมเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอย่างเงี้ยเราแค่เดินไปทักทายเขาคุยกับเขาคุยกับเขาแบบคุยกับเขาจริงๆนะคะไม่ใช่คุยกับเขาแบบว่าไปเช็คเขาว่าเขาทำอะไรอยู่แบบเนี้ยเนาะเออก็คือคุยกับเขาว่าเอ้ยวันนี้เป็นยังไงบ้างลูกอ๋อหนูเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างมีอะไรให้แม่ช่วยไหมอะไรเงี้ยค่ะจริงๆเราอาจจะเริ่มต้นจากบทสนทนาเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก่อนได้นะคะหลังจากนั้นค่ะเมื่อ เขารู้สึกว่าโอเคแล้วเอ๊ะแม่ดูแบบสนใจเขาเป็นห่วงเขามากขึ้นนะคะเดี๋ยวมันก็จะเป็นจุดเชื่อมที่จะมี เวลาที่จะทำกิจกรรมร่วมกันได้นะคะเป็นกิจกรรมของครอบครัวเช่นอย่างในช่วงโควิดเราออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะเราอาจจะทำอะไรดีทำอาหารด้วยกันก็ได้เนาะหรือว่าทำทำเล่นบอร์ดเกมอ่าเล่นบอร์ดเกมด้วยกันอยู่กับบ้านก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งว่าอ่าอยากจะพักผ่อนด้วยกันดูดู คลิปดูวิดีโอดูหนังด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะจริงๆพวกเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่สามารถทำให้เป็นเวลาคุณภาพได้หมดเลยนะคะทีนี้ มีคุณพ่อแม่บางท่านนะคะถามว่าเอ๊ะในช่วงโควิดเนี่ยค่ะต้องมาอยู่ด้วยกันกับลูกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเนาะมันก็เลยทำให้แบบ ค่อนข้างจะเป็นปัญหามากเลยหมออยากให้มองอย่างนี้ค่ะว่า จริงๆอะค่ะทุกคนก็อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวเนาะโดยเฉพาะเด็กโตหรือเด็กวัยรุ่นนะคะยังไงก็ตามอะค่ะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ออกไปไหนเขาอยู่ในบ้านตลอดกับเราใช่ไหมคะแต่ยังไงแต่ละคนเนี่ยเราก็จะต้อง มีเวลาเราอาจจะต้องแบ่งเวลาเป็นเวลาส่วนตัวของแต่ละคนเนาะที่โอเคเขาอาจจะอยากไปทำกิจกรรมส่วนตัวของเขาในสิ่งที่เขาชอบเช่นอย่างเด็กโตหรือเด็กวัยรุ่นบางคนเขาอาจจะอยากจะ เข้าห้องไปไปทำกิจกรรมที่เขาชอบไปวาดรูปไปอ่านหนังสือไปดูฟังเพลงอะไรที่เขาชอบแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะในขณะเดียวกันคุณพ่อแม่เองก็มีเวลาส่วนตัวถูกไหมคะคุณพ่อแม่อาจจะต้องอ่านั่งทำงานออนไลน์อันนี้ก็เป็นเวลาส่วนตัวเนาะประชุมออนไลน์อันนี้ก็ถือว่าเป็นเวลางานเวลาส่วนตัวของคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันนะคะเราอาจจะต้องทำการ กำหนดเขาเรียกว่าคล้ายๆว่าเป็นกติกากลางแล้วกันเนาะว่าอ่าอย่างน้อยเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ย ต้องมีอ่าอย่างเช่นมื้อเย็นอย่างเงี้ยอ่าอาจจะต้องเป็นเวลาของครอบครัวละอ่าการที่เรากำหนดกฎหลวมๆแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้สูญเสียเวลาที่มันเป็นเวลาส่วนตัวไปเนาะแล้วบรรยากาศในบ้านมันก็จะไม่ได้เครียดจนเกินไปช่วยลด ความเครียดในบ้านซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อปฏิสัมพันธ์ของคนในครอบครัวด้วยเช่นกันนะคะ